อบสั่งให้เจาะเลือดทุกทำไมเวลามาโรงพยาบาลแล้ว คุณหมอชอบสั่งให้เจาะเลือดทุกครั้งเลยครับ คำตอบก็คือว่า เวลาที่คนไข้มาโรงพยาบาลครับ จากการซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายปกติเนี่ยอาจจะไม่สามารถวินิจฉัยโรคได้ครับว่าเป็นโรคอะไร จึงจำเป็นต้องเจาะเลือดด้วย เวลาเจาะเลือดเนี่ยคุณหมอก็จะ ตรวจ ดูว่าเรา มีติดเชื้ออะไร มีความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดขนาดไหน มีระดับน้ำตาลไขมันในเลือด ค่าเอนไซม์ต่างๆในตับ ในเลือดต่างๆเนี่ยผิดปกติขนาดไหน เราจะได้วางแผนการรักษาได้ถูกต้องนะครับ และยิ่งถ้าคนไข้มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่น เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ หรือโรคไตก็แล้วอะไรก็แล้วแต่ ต้องมาเช็คเลือดทุกครั้งที่มาหาคุณหมอครับ เพราะว่ายกตัวอย่างเช่นเบาหวาน เราก็ต้องดูว่ามีระดับน้ำตาลเนี่ยสูงขึ้นหรือต่ำลงแค่ไหน หลังจากที่เรากินยารักษาไปแล้ว โรคไตก็ต้องเช็คดูว่าค่าการทำงานของไตเนี่ยปกติไหม จำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนยาอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเวลาไปโรงพยาบาลแล้วคุณหมอสั่งเจาะเลือดก็ต้องไปตรวจเช็คนะครับ เพื่อแผนการรักษาที่ถูกต้องต่อไป